สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ ห่างหายกันไปนานครับ ค่อยได้ ทำคลิปเท่าไหร่ครับ วันนี้มีโอกาสนะครับ ได้มาวิ่งงานครับ เป็นงานขุด โคกหนองนาครับ ขุดโดยรถขุด Komatsu พี ซี สองหนึ่งศูนย์ Komatsu รถน่าจะสี่ปีครับ เป็นปี ที่สี่ครับ รถคันนี้ ในการทำงาน รถใหม่ๆครับ ออกมาได้สี่ปีครับ Komatsu พี ซี ร้อยสิบ ตัวแรง ฮะ เสียงนี่สไตล์ Komatsu ครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เสียงทอยเสียนะครับ รถขุดของเสียปีชาพาณิชย์ เฮ้ยปีชาไม่ใช่ปีชาพาณิชย์ครับ ปีชาเจริญทรัพย์ครับ <laughs> ขออภัยด้วยครับพูดผิดไป มาไกลครับ รับงานขุดทั่วราชอาณาจักรครับ คนขับดีฝีมือมาตรฐานครับ ดูการทำโคกหนองนาครับ สวยเลยครับ แต่งขอบสาดึง slope แจ่มๆเลยครับ อันนี้ เหลือเจ็บงานครับ ตัวเดินแรงๆเสียงนิ่มๆ น่าจะพอแล้วครับ อันนี้เจ้าแม็กทอกครับสองหนึ่งศูนย์ รับอาสาทอยคันเดียว กินหมูเลยครับวันนี้ ได้คนเดียวไปเลย จบไปที่แปดสิบเที่ยวครับ ยังไม่ถึงห้าโมงพอแล้ววะครับ <laughs> อ๋อครับผมครับผม ใหญ่ใหญ่
โอ้เต็มพื้นที่พอดีเลยวะ
ครับ มาดู ผลงานการขุดครับ จะพาไปชมครับท่านผู้ชม โอ้ ลิงสโลปนี่ โค้งเป็นโค้งครับเว้าเป็นเว้า เงาแวบเลยครับ ฝีมือครับฝีมือ ติดปีกสองข้างครับ โอ้น้ำออกด้วยตัวนี้ น้ำใสน้ำใส ดูการเข้าโค้งครับ เรียบ กิ๊บ ถือว่าโอเคเลยครับ ถามพี่คนขับแล้วบอกว่ามาอยู่นี่เป็นอาทิตย์แล้วครับ เหลือแต่เก็บงานครับ อือหือขุดโค้งมาเลยครับ แจ่มๆเลยครับ โอ้ เดินไม่ไหวครับ ไกลครับ พื้นที่สิบไร่ครับ ในพื้นที่ขุดโคกหนองนาเป็นพื้นที่สิบไร่ครับ ขุดเป็นทั้งบ่อเป็นทั้งโคกครับ อ่า ไม่รู้ว่าจะทำอะไรหรือทำเกษตรหรือว่าทำเป็นรีสอร์ท หรือทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ทราบนะครับ เจ้าของที่ไม่อยู่ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับ สำหรับที่ท่าน เอ้ยสำหรับ <laughs> ท่านที่ กดติดตามกดถูกใจให้แล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ โอ้ ฝุ่นไม่มีเลยครับรถรักษาดีมากครับ จระบอกจระบีไม่มีติดเลยครับ สะอาดกริบเลยครับ ตรงกี่ห้าฟัน ตรงกี่ใหญ่ๆครับ เอา ฝากไปด้วยนะครับท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้เสร็จไปหนึ่งครับถอย ถอยชิดไป ชิดกองดินเกินไป งอเลยครับ เรียบร้อยดี
โอ้อันนี้
<laughs> อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เอาหาหาแนว